สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปกระหน่ำนะฮะเดินตลาดนัดสิงคโปร์มานะฮะหรือว่าตลาดสิงคโปร์นั่นเองนะฮะโอ้โหดูกันจนทั่วนะฮะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วยนะครับอย่าลืมครับถ้าเกิดมาก็แวะไปแล้วกันฮะแต่ตอนนี้ครับตกเย็นแล้วท้องก็เริ่มร้องครับเลยไปแอบถามนะฮะชาว Lao ที่อยู่ที่นี่นะครับที่สะหวันนะเขตเนี่ยว่าตกเย็นแบบนี้เนี่ยร้านอาหารร้านไหนที่ขึ้นชื่อแล้วก็เจ๋งที่สุดนะฮะเขาบอกนี่ครับร้านนี้เลย Lao Lao เดอร์นี่ครับผมเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเจ๋งอยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหนมีอะไรดียังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับตามมาเลยฮะ โอ้ยอากาศดีด้วยครับผม นี่ฮะบรรยากาศก็ชิลๆนะฮะเดินเข้ามาด้านในสักนิดนึงแล้วก็นี่จะเห็นนะฮะเป็นอารมณ์เหมือนบ้านสวนนะครับผม นี่ฮะตกแต่งมีสวนของต้นไม้นะฮะเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าผมไปนั่งด้านในจองโต๊ะกันดีกว่าครับ
ทางซา เจ้ายืนสง่าองอาจ แล้วทางชาติมีชีวิตชีวา ทอนโฮมเสื้อเผ่าพงพันธุ์หากแพงกันเถิงแผ่นดินจำปา ขอให้อยู่ดี
ครับผมและตอนนี้นะฮะบอยก็เลือกบรรยากาศที่จะนั่งริมฝั่งโขงเลยนะฮะชิวๆกันแบบนี้เลยนะครับผมและตอนนี้อาหารที่ขึ้นชื่อของร้าน Lao Lao เดอร์นะครับผมอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะเดี๋ยวแนะนำกันสักนิดนึงดีกว่าครับนี่ฮะอย่างที่อยู่ตรงหน้าเลยครับนี่คือปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบนะครับนี่ กรอบจริงๆเดี๋ยวต้องลองดูเพราะว่า ดูจากตัวละสีแล้วเนี่ยกรอบแน่นอนฮะและที่อยู่ตรงนี้ครับนี่คือผัดเผ็ดหมูป่านะครับผม และส่วนด้านนี้นะฮะนั่นก็คือก้อยปลาเนื้ออ่อนหรือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยของเราเขาเรียกว่าเอ่อลาบปลาเนื้ออ่อนนั่นเองนะฮะนี่ฮะมาตรงหม้อนี้ดีกว่าครับ ขออนุญาตเปิดเลยนะฮะ ฟ้าบดูควันซะก่อนนะครับผม โอ้โหกลิ่นโชยมาหอมมากๆเลยนะฮะเขาบอกว่าเมนูนี่ขึ้นชื่ออีกเช่นกันฮะเรียกว่าต้มส้มปลาคังนะครับผมโอ้โห อย่ารอช้าจัดเลยดีกว่านะครับผม ขออนุญาต ซัดเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมฮะเริ่มนี่เลย ปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบ แหมนี่นะฮะตักมาแล้วต้องขออนุญาตท่านผู้ชมก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดใช้ช้อนกินเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้รสชาตินะฮะเราจะไม่รู้ถึงความกรอบของปลานะครับผม นี่เลยครับ <laughs> เริ่มเลยฮะ อืม ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ลองฟังนะฮะว่ามันกรอบแค่ไหนนะครับผมและรสชาติเนี่ยผมขอบอกเลยว่าถูกปากคนกรุงเทพหรือว่าคนไทยอย่างเราแน่นอนฮะนี่ฮะเมนูต่อไปดีกว่าครับผัดเผ็ดหมูป่าครับผมขออนุญาตนะฮะ ฟ้าบนี่โกยถั่วด้วยชอบฮะ นี่ครับผม อย่ารอช้าพร้อมแล้ว แหลมครับผมแซ่บหลายเด้ เมนูต่อไปเลยดีกว่าครับนี่ฮะก้อยปลาเนื้ออ่อนน่าจัดดู หรือว่าลาบเนื้ออ่อนนั่นเองนะฮะ ฟ้าบนี่ปลาเนื้ออ่อนเนื้อนุ่มมากฮะและที่สำคัญผมรับประกันเรื่องความสดครับเพราะถ้าเกิดปลาเนี่ยถ้าเกิดไม่สดเนี่ยเราจะกินเข้าไปแล้วรู้สึกคาวทันทีนะฮะแต่เนื้ออ่อนที่นี่สดจริงครับ นี่ฮะมาเมนูต่อไปดีกว่าครับผม ต้มส้มปลาคังครับแน่ลองจัดดูเลยดีกว่าครับ ฟ้าบนี่ครับผมแฟบนี่ ขออนุญาตยกขึ้นมาใกล้ๆเลยแล้วกันครับเริ่มจากรสชาติของน้ำก่อนนะฮะ อื้อหือ นุ่มคอ เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยลงตัวมากครับผมสมมติว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยกินก้อยไปแล้วนะฮะรู้สึกว่าเผ็ด คุณตามด้วยต้มส้มปลาคังแล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวและนุ่มขึ้นเยอะเลยครับเรามาต่อกันด้วยเนื้อของปลาคังนะครับผม ผมได้ยินมานะฮะว่าปลาคังเนี่ยส่วนมากเนี่ยเวลากินเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบกินส่วนที่เป็นมันของปลาคังนะฮะตัวไหนถ้าเนื้อดีเนื้อเจ๋งเนี่ยมันต้องเยอะ นี่ครับขอบอกชัดเจนมากคงไม่ต้องพูดอะไร ใส่ปากเลยแล้วกันนะ อื้อหือ นุ่มคอมากครับผม หนึ่งวันหนึ่งการเดินทางณเมืองสะหวันนะเขตนะครับเต็มอิ่มกันไปแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นศาสนสถานที่พระธาตุอิงฮังและตามด้วยสถานที่ช้อปปิ้งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ตลาดสิงคโปร์และจบด้วยบรรยากาศชิลๆแบบนี้ริมฝั่งโขงนะครับ และพร้อมด้วยอาหารอร่อยๆที่ร้าน Lao ลาวเดอร์ถ้าเกิดหนึ่งวันถ้าคุณเดินทางมาที่นี่ครับเมืองสะหวันนะเขตประเทศ Lao บอยเชื่อว่าทุกคนจะต้องหลงรักเมืองนี้อย่างบอยครับ Here we go ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เมืองสะหวันนะเขตนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยไปพบกับประวัติศาสตร์ของที่นี่ครับนั่นก็คือยุคของโคโลเนียลนั่นเองนะฮะนี่คือเป็นกำแพงที่อยู่ในหนังสือของพี่เล็ก
หนังสือของพี่ด้วยอ่า
อ่าแล้วก็นี่ฮะ เห็นมี
คือใครมาก็ต้องถ่ายมุมนี้
ต้องถ่ายรูปเลยใช่ไหมพี่
เหมือนกับเป็นมุมของ